สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะเริ่มเลยกับสถานะคนโสดนะคะสถานะคนโสด Five of Cup โอเคคุณยังไม่ลืมคนรักเก่าแน่นอนไพ่ใบนี้คุณยังไม่ลืมคนรักเก่า แล้วก็คุณไม่หันมองสิ่งใหม่เลยอ่ะ หรือคุณไปโฟกัสสิ่งอื่นแล้วอ่ะคุณไปโฟกัสการแบบ ไปมี passion กับสิ่งอื่นมี passion กับสิ่งที่สวยงามมี passion กับศิลปินดาราหรือมี passion กับการกีฬามี passion กับ moment ใหม่ๆไปเรียนทำอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าคุณลืมแฟนเก่าหรือเปล่าเรียกว่าคุณพยายามลืมแล้วไม่หันไปมองอีกแล้วปล่อยแล้วเนี่ยมือดูมือที่ปล่อยเลยคะปล่อยเรื่องราวต่างๆพอจบแล้วคุณอยู่ในสถานะของการ make money ทำให้ชีวิตตัวเองสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติมีชาวต่างชาติเข้ามาแถบเอเชียอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะบางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษเข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนกันหรือเพื่อนร่วมงานเข้ามาคุยกับคุณมีทีท่าแปลกๆกับคุณ นะคะนี่ไงคุณอาจจะได้เจอใครคนหนึ่งจากการเดินทางแล้วอาจจะมีการเริ่มพูดคุยกันสานสัมพันธ์กันแต่เป็นเพื่อนกันไปก่อน สัปดาห์แรกความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ God ความสัมพันธ์ที่ใครคุยกับคุณอยู่ก็ตามมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะเนี่ยมีโอกาสพัฒนาไปทางที่ดีมากๆมีการทำธุรกิจร่วมกันหรือบางคนพูดคุยกันและถูกคอมีเหตุมีผลมีหลักการ แต่ในสัปดาห์ที่2ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนเนื่องด้วยจากอาจจะเป็นของระยะทางหรือว่า ตัวเขาเอง นะคะที่เหมือนกับว่า ยังโฟกัสกับเรื่องอื่นๆแล้วก็เขาก็ชัดเจนเหมือนกันเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนเหมือนกันว่าคุยกันไปเรื่อยๆก่อน เราก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะแต่เขาไม่ได้มีใครหรือไม่ได้สนใจใคร ในสัปดาห์สุดท้ายพวกคุณจะมีโมเมนต์พิเศษต่อกัน นะคะก็คือว่า เขาได้สูญเสียใครคนหนึ่งที่รักไป นะคะแล้วคุณอ่ะเหมือนเข้าไปปลอบโยนเขาหยิบยื่นสิ่งดีๆคอยอยู่เคียงข้างเขามันทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณอย่างมากนะคะเขาเริ่มรู้สึกอยากเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังกับคุณ ในสัปดาห์สุดท้ายคุณกับเขาจะแบบโห Devil บางท่านเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณทั้งสองคนจะมี passion ต่อกันอย่างมากทำไมหมอถึงเรียกว่า Devil เป็น passion เพราะไพ่ต่อมาคือ The Empress นั่นเอง เดี๋ยวอธิบายไพ่นี้ก่อน คือคุณจะมี passion ต่อกันมากเขาจะหลงไหลคุณมากเลยนะคะและสัปดาห์สุดท้ายคุณจะเป็นเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายในสายตาเขาและหลังจากนั้นเขาจะตัดสินใจที่จะส่งสารไปบอกคุณว่า เป็นแฟนกันนะคะ เป็นแฟนกันนะครับ นะคะไพ่ Justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล นะคะเขาคนนี้ จะจบทุกอย่างที่ทำให้เป็นปัญหาของความสัมพันธ์นี้ลงไปเลย นะคะและจะหยุดที่คุณเพียง คนเดียวเท่านั้น นะคะไพ่ The Death อันนี้ดูสวยงามนะลายเส้นอะไรต่างๆนะคะการสอดคล้องของไพ่ แต่ไพ่ใบนี้มันมีอีกนัยยะหนึ่งนะคือคนรักเก่าของคุณกลับมาแต่คุณเลิกเลยแล้วคุณเลือกทางเส้นทางใหม่ค่ะ นะคะ โอเคค่ะประมาณนี้ทีนี้ขอดูต่อกับสถานะต่อไปเลยนะคะ มาสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณ Wheel of Fortune นะคะต้องเรียกได้ว่า มันเคยเกิดขึ้นแล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะไปอย่างข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วแต่สุดท้ายมันก็ต้องฉุกชะงักลง เหตุผลเพราะ หนึ่งเลยค่ะสภาวะอารมณ์ของคนที่คุณคุยอยู่มันไม่คงที่ ดูดิ The High Priestess เห็นไหม ภาวะอารมณ์ของเขามันเดายากเดี๋ยวก็เปิดเผยเดี๋ยวก็ปิดบังเดี๋ยวก็เปิดเผยเดี๋ยวก็ปิดบัง คุณเลยรู้สึกว่ามันคืออะไรแล้วเหมือนกับว่าคุณไปรู้ไปเห็นอีกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวอีก3ดาบอีกรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกมากๆเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่หย่าร้างหรือเขามีคนที่อยู่ด้วยในบ้านเดียวกันแต่ว่าแค่นอนแยกห้องกันหรือบางคนก็คือยังติดต่อกับคนของตัวเองอยู่แต่ก็คือมันแยกกันแล้วคือมันเป็นภาวะสับสนวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะคะ Strength คือเขาอาจจะเพิ่งแยกกับคนรักเก่าแต่สุดท้ายเขาก็กลับไปอยู่กับแฟนเก่าอีกความสัมพันธ์มันเลยดูไม่ work คุณก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองโดนปิดตายโดนลอยแพอยู่เห็นไหมเนี่ย อยู่ลอยแพอยู่บนความเสียใจตรงนี้นะคะมาดูสัปดาห์แรกความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง The Lover เขายังเลือกคุณอยู่เพราะเขาชอบคุณมากๆแต่เขายังอยู่ให้คุณอยู่ในสถานะที่เรียกว่า The Lover เติม S มันเป็น choice ตัวเลือก รักนะรู้สึกดีนะชอบคุณมากเลยเนี่ยเห็นไหม แต่คุณยังเป็นตัวเลือกให้เขาอยู่ เขาปกปิดความสัมพันธ์นี้เอาไว้รู้กันอยู่2คนแล้วก็แฮปปี้กันอยู่2คน แต่ว่าในสัปดาห์ที่2คุณรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าในตัวเองเลยอะเรารู้สึกเหนื่อย คุณเลยเหมือนเป็น The Tower คือปุ้งออกมาเลยแล้วก็แบบว่าเธอจะเอายังไงต่อไปหรอกับอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงคำตอบที่ได้รับเป็นไพ่ The Fool เขาก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่มีคำตอบอะไรให้กับคุณอย่างแน่นอน ตัวคุณเองเลยเลือกที่จะวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตออกมาในความสัมพันธ์นี้ในสัปดาห์ที่3พอกันทีแต่เขาเลือกที่จะออกตามหาคุณนะแต่คุณเป็น The Hermit ไปแล้วค่ะบางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากันคือคุณปิดตัวปิดตายแล้วไม่ให้เขารู้ช่องทางการติดต่ออะไรของคุณเลย นะคะแต่ค่ะในสัปดาห์ที่4เขาก็ตามหาคุณจนเจอค่ะ ไพ่ดูหมอเล่าตามเห็นไหม เดี๋ยวดูเขาก็ตามหาคุณจนเจอค่ะ คุณให้โอกาสเขาหรือไม่ คุณให้โอกาสเขาค่ะ The Star บางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุมเพราะเขาก็เป็นสิ่งเดียวที่มาเยียวยาความรู้สึกของคุณ ใบสุดท้ายคุณเริ่มได้มีการมาปรับความเข้าใจกันใหม่และคุยกันว่าจะเอายังไงต่อไปเขาสัญญาว่าเขาจะไปเคลียร์กับเรื่องราวที่เขาเจอที่เขาเป็นอยู่นะคะ คุณเองก็ให้เส้นตายเขาไปเคลียร์ก็เคลียร์นะฉันให้แค่1เดือนหรือฉันให้แค่เท่านี้ นะคะ และหลังจากนั้นในสัปดาห์สุดท้ายพวกคุณทั้งสองคนต่างอาจจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดกันใกล้ๆจังหวัดใกล้ๆหรือไปแค่ใกล้ๆนะคะแล้วก็ happy มีความรู้สึกพิเศษต่อกันในสุดท้าย ของเดือนนะ มาความรู้สึกของเขาคิดยังไงกับคุณคะขอ message 1ใบ Emperor ฉันจะจัดการทุกอย่างเรื่องนี้ด้วยตัวฉันเองเธออย่าเพิ่งมายุ่งอะไรนะคะ Emperor นะบางท่านคือชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณมีอะไร message อะไรอยากจะบอกเขานะคะ Queen of Cup เห็นฉันเป็นคนที่อ่อนโยนแต่ฉันก็สามารถฉกคุณได้ตลอดเวลาหรือ คุณร้ายมาฉันก็ร้ายกลับได้ตลอดเวลาเหมือนกันตอนนี้ฉันชั่งใจอยู่ระหว่างจะไปต่อหรือพอแค่นี้อยู่ต่อให้คุณจะบอกว่าไปเคลียร์กับอะไรก็ตาม นะคะ โอเคประมาณนี้เลย อ่ะประมาณนี้กับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ดูต่อกับ คนมีคู่ค่ะคนมีคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะถ้าหมอออกเสียงชื่อธาตุผิดขออภัยแต่ว่าจิตหมอคือธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคนมีคู่ค่ะ Chariot คนหนึ่งเร็วคนหนึ่งช้าปัญหานี่คือปัญหาของความสัมพันธ์ คนหนึ่งพยายาม balance แต่คนหนึ่งพยายามที่จะสั่งอย่างเดียวเลย นะคะและสุดท้ายความสัมพันธ์มันเลยไม่มีความหวือหวาอยู่แล้วมันหมดความหวือหวามันหมด passion มันถ้าเกิดชาวราศีกันลัคนากันแล้วก็มีใครคนหนึ่งที่มีลักษณะดีมากดันเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์อีกนะคะ สัปดาห์แรกในความสัมพันธ์ของคุณสามดาบผู้จะทะเลาะกันเพราะว่ามีใครเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้ เหมือนจะไปรู้ว่าโอ้ความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าแล้วพวกคุณตัดสินใจที่จะเลิกลาและบอกลากันจบกันไพ่ The Death บางท่านคือชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะในสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3คุณได้เริ่มต้นใช้ชีวิตของคุณด้วยตัวเองส่วนเขาอ่ะ เขาเองก็ไปใช้ชีวิตของตัวเขาเองเหมือนกันสัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์ Hierophant จะมีผู้ใหญ่หรือมีคนคอยเป็นกาวใจให้นะคะแต่ว่ามันยังไม่กลับมาไม่ได้เพราะคนรักของคุณมันเปลี่ยนไปอย่างกับหน้ามือหลังมือเปลี่ยนไปแบบกระทันหันไม่ได้สนใจใยดีอะไรคุณอีกแล้ว นะคะ เขาได้มอบความรักครั้งใหม่ให้กับอีกคนนึงอะนะคะ แล้วคนคนนี้เหมือนคุณมารู้ทีหลังว่าเอาเขารู้จักกันมานานแล้ว นะบทสรุปสุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไพ่ The Sun ความจริงทุกอย่างจะถูกปรากฏขึ้น ไพ่ Judgment อีก ถูกปรากฏขึ้นคือมีฝั่งคุณอะที่ก็เป็นแรงเชียร์ที่แบบให้กลับกันมาแต่ส่วนฝั่งเขาก็มีคนใหม่คุยกับคนใหม่ นะคะคุยกับคนใหม่ นะคะไม่ยอมกลับมานะ โอเค โอ้ยดราม่าจังเลยอะทุกคน ถ้าไม่ใช่เรื่องราวของคุณปิดคลิปเลยห้ามฟังแล้วไปทะเลาะกันนะคะย้ำเหมือนเดิมเลยนะ โอเคอะ ประมาณนี้ทุกคนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ